สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไม่ได้พ้อกันโดนพี่น้องผม ติดภารกิจเกี่ยวเข่า ยุ่งยากแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสครับ ได้เหยื่อ บักหอยมัก ใส่บั้งลันพี่น้อง มาพ้อบวกปลาเข็งหน่อย ปลาเข็งหน่อยปลาควานว่าที่เอาไปใส่เบ็ด น้ำตามลำห้วยนะพี่น้องหม่องเคยใส่ แต่ว่าคิดว่าจะจะเปลี่ยนบ่เปลี่ยนหาเหยื่อแมงก็บ่ได้พี่น้องมีแมงอึด กีซ่อนอึดครับ เอา มาเบิ่งเอาปลาขอนน้ำกันก่อนนะครับแล้วก็จังไปใส่บั้งลัน แล้วก็จังเลาะใส่เบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาครับมาเบิ่งนี่ครับ บวกน้อยๆ เห็นปลาเข็ง ต้องมาหาจับเบิ่งพี่น้องที่เอาไป เสียบเบ็ด เสียบเบ็ดเหยื่อปลาเข็งหน่อยลองเบิ่งโอ้มีฮอดปลาขอน้อยพี่น้องเอ้ยหึ ขอน้อยก็มีนี่พี่น้องปลาขี้เดือด ได้การ ตัวน้อยพอดีพอดีเลยพี่น้องผม แต่ว่าจะเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนก็จังค่อยติดตามนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เอาปลาก่อนครับ เอาปลาเอาเหยื่อก่อน ผลงานพี่น้อง สิพอได้ใส่อยู่นะครับเนาะเบ็ดบ่หลายครับเบ็ด สามสิบนี่แหละ ตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าเบ็ด <laughs> ดวงใหญ่ได้เบ็ดเบอร์สิบห้า มาพี่น้องผม เลาะใส่บั้งลันครับผม ท่าเก่าๆเลยพี่น้อง โอ้มันดัก ปลาหญ้ามันอยู่ทั้งผุ่นเนาะ โอ้ตื้นๆเลยพี่น้องผม เลิกบ่ได้เด้ นี่ปลาไหลตรงเขาแม่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เอาทำเลทั้งหมดนี่แหละ มาพี่น้อง เวลาปักเบ็ด ปลาพี่น้องบัดนี้ใส่บั้งลันพึ่งเสร็จต้อง เอาทีละอย่างพี่น้องไปพร้อมกันบ่ได้หลายอย่างบ่ลุ่ม ไม่ย่อยพี่น้องแต่ว่าเบ็ดจากดวงง่ายๆพี่น้องผม ลองเบิ่งเหยื่อปลาครับแต่ว่ามื้อนี้อยากล่มจักหน่อย แต่เหยื่อแม่งก็บ่เปลี่ยนหรอกพี่น้องมันล่มเนาะ บ่ได้หากินโดนพี่น้องผม บ่รู้ว่าจะเป็นจังไดเนาะมาเบิ่ง มาลุ้นนำกันครับเป็นตาได้ปนบ่ <laughs> เหยื่อปลาก็จะใส่ไปใส่ ของเบ็ดเอ่อของบั้งลันแหละพี่น้อง น้ำลำห้วยนะไปนี่ก็มี เอาพี่น้องผมมาปักเบ็ดลังแรกแหกหมานครับ หมานเด้อยังเอ้ย หมานมากพออยากพอกินน้ำมึง มันมันมัน โอ้ยจมลม เว้นกับคำค่อยเขาครับเขาพี่น้องกันนาหนาว คำเร็วเลยพี่น้องผม เพิ่งสี่โมงกว่านี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้อยากมีลม ใส่ปักเบ็ดแล้วพี่น้องจนแปะคำเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสามสิบหลัง ใส่ปักโดนนึงครับ มาจัดเตรียมสถานที่พี่น้อง หลังไฟไฟล่ม มันนี่อยากล่มจังหน่อยอันตรายครับพี่น้องเพราะเฟี้ยงแห้ง <laughs> เอาบรรยากาศพี่น้องผม มาใส่เบ็ดแล้วมา ถวายปูจักหน่อยก่อนพี่น้อง ในแนวมาถวายปูครับ จัก กึบเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อ ปูเด้อลูกหลานมาขออยากขอกินน้ำมือนี่ ให้มันมันเด้อปูเด้อเอากึบเปิดปูมันมัน เอา บรรยากาศล่มๆเดือนไงพี่น้องมื้อนี้ก็เลย เดือนก็จะไง มา ถวายปูแล้วก็เอาจักจุบกันพี่น้องไหลเลือดไหลล่มจักบาทกันเนาะ แต่ว่าต้องใส่ให้นี่พี่น้อง มา อ่า โอ้ ออกความทองจัดๆเลย ไปครับพี่น้องผม พักผ่อนพอสมควรแล้วค่ำแล้วหาแนวใส่แรงก่อนครับ ตอนแรกเลาะเบิ่งเบ็ดก่อนเนาะ หาปลามาปิ้งแลงตัวครับผม ใส่ ไว้ก็เป็นตะมีแนวในใส่แรงบ่ครับ ขั้นตอนแรกเอาใส่แรงก่อนพี่น้อง <laughs> แต่มันหมานก็ได้ขังไว้ถ้าป่นเนาะ เอามารุ่นน้ำกันครับผม หาแนวใส่แรงโจนสิเบิดเบ็ดพี่น้อง ไม่เห็นหลังนี้ส่งสิหมู่ๆพี่น้องเอาเป็นตาได้กินแรงบ่มื้อนี้เอา มาลุ้นเบิ่งหลังนี่แหละพี่น้องผม แต่ว่าก็บ่อั่นเปียกเด้ คันเบ็ด โอ้ย ก็สิได้กินข้าวกับแจ่วแหละเนาะพี่น้องเนาะ นาน อีหลี <laughs> โอ้ย จนสิเบิดเบ็ดแล้วพี่น้องของปลาบ่กินเบ็ดเด้พี่น้องปลาสวบอยู่ แต่ว่าหั้งบ่ทำงานเลยครับ โอ้โอ้โอ้เป็นแนวใดบัดนี้ เห็นหมูหลังหนึ่งส่งซี่ดึงดึง ก็บ่เปลี่ยนพี่น้องผม หล่อน เอา ตามเงีย ยังอีกอยู่ สองหรือสามหลังนี่แหละพี่น้องเอารุ่นเบิ่งสามหลังนี่เป็นจะได้ปิ้งแลงบ่หลังนี่ส่งสิได้กินแลงแล้วพี่น้องผมเห็นโตแล้วครับ เห็นโตแล้วครับ <laughs> โอ้ย ตัวปลากินแลงโอ้ยก็จะกินผู้เดียวคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เอา <laughs> ปลากินเงียปลาพี่น้อง <laughs> โอ้ย เอาเอาได้ปิ้งแล้วพี่น้องผม ปิ้งแลงแค่แล้วมื้อนี้เอา จังแล้วแลงนำกันเด้อครับผมพี่น้องผม ในแนวใส่แรง ปลาคอตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ยเอ่ออึดขนาดได้พี่น้องผมอยากฝืดจังหน่อยเนาะเอาเอาแต่พอใส่แรงซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จังว่ากันไหมครับผมบางทีอาจจะบ่ได้ไปยามอีกเนาะ เพราะว่ามัน เอ่อ บ่ทันหล่อนปานใดครับสงสัยอาจจะเป็นมื้ออื่นเช้าคน ก็ได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดอาหารกินข้าวกันครับปิ้งปลาค่อใหญ่ <laughs> เอาครับผมเอาส้ม <laughs> แบบวิถีชีวิตอิสานบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง เอาแบบ เอ่อ บรรยากาศเอาเนาะ ลมหนาว พี่น้องผม เอาเนาะปิ้งปลาคอใหญ่จังกินข้าวนำกันครับผม มาพี่น้องผม <laughs> ไฟก็มอด ปิ้งปลากระสุกพอดีครับผม มากินนำกันครับเน้นตัวใหญ่ตัวน้อยก็กินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้ปิ้งปลาครับนี่ครับพี่น้องข้าวขางครับข้าวขางข้าวจีเนาะ เอ่อเอาเมนูนี่แหละพี่น้องผมมื้อนี้เนาะ มาครับผมกินข้าวนำกันครับบรรยากาศแบบนี้แหละกินแบบท่งๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> ใจกับ นี่เลยครับผมพูดนะ อ่อนซ่อนนี่พี่น้องเอ้ยข้าวจีลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ใครบอกว่าได้ปลา นี่ปลาแก้มครับพี่น้อง เอาครับผมมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มาพ้อกัน เช้าเช้า ล่มล่ม <laughs> หัวลมหนาวออกบ่ครับยิ่งเลย กู้เบ็ดครับเมื่อคืน <laughs> ได้ปลาข้อตึง ปิ้งใส่แรงเนาะ เกือบบ่แล้วใส่ข้าวจีตัวครับตั้งสิแล้วเนาะ กับปลากัวบางลั่นนี่ครับผม ใส่สองอย่างพี่น้อง เป็นแต่แล้วง่าย <laughs> บ่เป็นครับเมื่อคืนก็ได้ มึงดูบังลั่นมีบ่ปลาไหลมีปลาไหลบ่ ฟังเสียงพี่น้องโอ้ดิ้นอยู่ครับผมดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ โอ้มีแต้มครับผมปลาไหลมีแต้ม แสดงว่าปลาไหลมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต้มหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ลุ้นนำกันอีก ก็เบ็ดบ่เปลี่ยนพี่น้อง หลอนเบิด โอ้ ตัวนี้บ่ทันหลอนด้วย บ่มีปลากินเบ็ด ทั้งปลาไหลทั้ง เบ็ดเหยื่อปลา หากินสองอย่างสามอย่างก็สิบ่ แล้วพี่น้องเอ้ยปลาไหลเห็นอยู่ตัวหนึ่งเด้อครับ เบิ่งอีกเบิ่งอีก ตัวนี้ว่างเปล่าพี่น้อง หลังนี้คือดึงแห้งกันเลย โอ้นั่นเด้นั่นเด้พี่น้องผม โอ้ยตัวซ้ำปิ่งขึ้นนี่ตัว <laughs> มึงตัวป่าพี่น้อง ตัวป่าครับตัวป่า ป่าคืออึดแท้ โอ้ ว่างเปล่า หลังนี่หมูพี่น้อง หลังนี่หมูครับ แล้วก็มิดมิดแท้กัน ดึงลงไปจังซั่นมีป่าบ่ ป่าอีหยังคือด้วยสิ โอ้ มิดซีรีพี่น้องเอ้ยจะเหอะไหม จึง <laughs> โอ้ อึดคักขนาดพี่น้องผม ไหนครับรุ่นต่อหมูจูบพวกพี่น้อง มีป่าปะครับ ขั้นเบ็ด เอ้า บ่มี หลุดไปได้ยังไงวะ หมูคักหมกเนี่ย สรุปแล้วเบ็ดบ่เป็นพี่น้องเบิดเลย จะเป็นคนน้อยจึงซ้ำนี่ <laughs> แต่ยังบังลั่น สองสามหลัง บังลั่นอยู่ปรากฏว่าเห็นอยู่ ประมาณสองสามหลังอยู่พี่น้องที่ติดเนาะ แต่ว่าบ่ได้อ่า ทายพี่น้องผม รุ่นหาปลาไหล ยังบังลั่นสองหลังสามหลัง หลังหนึ่งหลงลืมรูนลืมกูพี่น้อง <laughs> จงให้ถือปลาไหลไงพระจัก ว่างเปล่า ว่าง มารุ่นบังสุดท้ายพี่น้องบัง หลงเอาพี่น้องเต้านี่ กลายไป มักน้ำตื้นจังซี่อยู่บ่โอ้หลังสุดท้ายอาจถึกบ่ไงเด้ หึ ฟังเสียงพี่น้อง แสดงว่ามีตัวว้ายมีแต้มพี่น้องผม โอ้โหในการดูครับ ไปสรุปผล ครับผมผลกันครับ เบิดขึ้นพี่น้องปลา เบ็ด บ่เป็นพี่น้อง ซ้ำคือเห็นแหละพี่น้องเมื่อคืนก็ได้ เอ่อ ปิ้ง กับได้กี้เข่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาเช้าก็ได้ตัวนึง ซ้ำกันนะครับตัวน้อยๆป่นบ่อิ่ม บ่เป็นพี่น้องเงียปลาบ่เป็นเอาวัดมารุ่น ปลาไหล รุ่นบังน้ำกันครับ นี่มีแต้มเลยพี่น้อง บักใหญ่เลยครับผม บักใหญ่เลย ว่างเป่า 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 นี่มีแต้มอีกพี่น้อง โอ้ใครนี่ใครนี่ใครนี่หยุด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 โอ้ อยากดิ้นแห้งพี่น้องอยากดิ้นแห้ง ว่างเป่า ว่างครับว่าง ว่าง ว่าง เอา ว่าง มีแต้มพี่น้อง แต้มหนึ่งคือกัน สามครับพี่น้อง มีแต้ม สรุปแล้วได้ สี่แต้มพี่น้องผม ปลาไหล ได้สี่แต้มมาเบิ่งไกลๆพี่น้อง นี่ครับผม โอเคเด้อพี่น้องเนาะ ได้ออมอยู่ครับได้ออมอยู่ เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ อิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศนะครับบ่พ้อพี่น้องโดน คิดฮอดคิดถึงครับผมคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่าก็ขอฝากคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะใส่บั้งลันใส่เบ็ด เหยื่อปลาเข็ง บ่เปลี่ยนดอกพี่น้องเหยื่อปลาเข็ง โอมากก็เป็นแต่ลิตูน <laughs> คอตัวนึง ฮะ เอา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ อ่า พอมีแห้ง สร้างคลิป ใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ ประเภทหาอยากให้กินเลยพี่น้อง เลาะทงเลาะทาไปเรื่อย สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับผมอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศนะครับขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ